สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมางานเปิดตัว Samsung UHD ที วี ประจำปี สองพันสิบสาม ครับ แล้วก็จริงๆเนี่ย ที วี UHD ของ Samsung นะครับ ในปีนี้เนี่ยมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือผมถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ก็คือ แปดสิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ แปดสิบห้า S เก้า ซึ่งตัวท็อปเนี่ยมีราคาสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าคุณต้องมาดูความพิเศษของมันก่อนนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Ultra HD เนี่ยมีความละเอียดสูงถึง แปดจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับ ดูจากดีไซน์นะครับ ดีไซน์เนี่ยเป็นลักษณะ timeless gallery หรือว่าเปรียบเสมือนกรอบรูปนะครับ ในพิพิธภัณฑ์นะฮะ แล้วกรอบรูปในความพิเศษของมันนะครับ บริเวณด้านข้างๆ มันจะมีลำโพงฝังอยู่นะครับ ลำโพงเนี่ยมีกำลังขับสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และที่สำคัญนะครับ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยอย่างพวกกล้องลักษณะนี้นะฮะ ก็จะถูกซ่อนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถัดมาผมจะพาไปดู UHD ที วี ที่มีขนาดเล็กลงกว่านี้ครับ UHD ที วี นะครับ ที่มีขนาดเล็กลงมานะครับ จริงๆเนี่ยผมถือว่ามันไม่เล็กแล้วกัน ตัวนี้เนี่ย เอ่อ หกสิบห้า F เก้าพัน นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ความพิเศษของมันเนี่ยนอกจาก เอ่อ เป็นหน้าจอที่มีความละเอียดแบบ Ultra HD แล้วเนี่ย ที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษนะ อาจจะให้กล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับผม คือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้นี่คือ One Connect นะฮะ ผมใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ามันเหมือนเป็น Connection Hub นะครับ ที่รวบรวมช่องต่อต่างๆนะฮะ อ่ะ เราลองมาอ้อมมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังครับ แม้ว่าจะเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี พอร์ต เอ่อ แอนเทนา นะครับ หรือแม้กระทั่ง พอร์ตเสียงต่างๆเนี่ย ก็จะถูกมารวมไว้ตรงนี้ที่เดียวนะครับ แล้วก็ลากสายยาวเส้นเดียวนะครับ นี่ฮะ สายตัวนี้เลยตามมือผมนะครับ เข้าสู่ทีวีนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว One Connect เนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาท่านมีเครื่องเล่นใหม่ๆนะท่านก็ไม่ต้องไปนั่งมุดเข้าข้างหลังทีวี มานั่งเชื่อมต่อนะครับ ให้ยุ่งยากนะครับ เชื่อมต่อข้างหน้าทีเดียวเลยครับ เรียกว่าเอาอยู่เลยครับผม ครับและมาถึงโซนนี้นะครับเป็นโซน Evolution หรือว่าโซนวิวัฒนาการของความละเอียดหน้าจอของทีวีครับ เราเริ่มมายุคแรกๆเนี่ยเมื่อเรามีพวก Plasma ที วี หรือ LCD TV เนี่ยความละเอียดมันจะอยู่ในระดับที่เรียกว่า Standard Definition เท่านั้นนะฮะอย่างความละเอียดตัวเนี้ยเขาโชว์ว่าซอสมันอยู่ที่ สี่แปด สี่แปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ตัวทีวีเองตัวนี้จริงๆความละเอียดน่าจะอยู่ที่ประมาณสักไม่กี่แสนพิกเซลนะครับ Standard Definition นะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นยุคของ High Definition ล่ะนะครับ High Definition เนี่ยคือความละเอียดเนี่ยที่หลายๆคนเรียกว่า HD Ready นะก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งล้านพิกเซลขึ้นไปนะครับ แล้วก็พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยที่ถือว่าเป็นความละเอียดหน้าจอที่ยอดฮิตที่สุดเลยนะครับก็คือยุค Full HD นะครับตัวอักษรเนี่ย เอฟ เอช ดี นะครับก็คือย่อมาจาก Full HD ครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย Full HD ก็มีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลหรือว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นยุคในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะฮะแล้วก็จริงๆมีทีวีเปิดตัวออกมาแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีคอนเทนต์ก็คือยุค UHD หรือว่า Ultra High-Definition นั่นเองครับก็คือทีวี Samsung ตัวนี้เลยนะครับ UHD อ่ะถ้าท่านจะเห็นป้ายด้านบนนะฮะนี่ฮะ UHD ย่อมาจาก Ultra High-Definition ความละเอียดมันอยู่ที่ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ครับคูณกันออกมาก็อยู่ที่ แปดจุดสาม ล้านพิกเซล จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับความคมชัดของภาพเนี่ยมันชัดกว่า ภาพแบบ Full HD เนี่ยถึง สี่ เท่าด้วยกัน ครับผมอ่าครับมาสรุปส่งท้ายกันสักเล็กน้อยครับก็สำหรับ Samsung UHD TV นะครับก็มีถึง สาม ขนาดด้วยกันได้แก่ แปดสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ ห้าสิบห้า นิ้วครับในตอนนี้ก็ถือว่ามีวางจำหน่ายในร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ทั่วไปแล้วนะครับถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้รวมถึงท่านอยากจะติดตามรีวิวเนี่ยก็ขอให้เกาะขอบนะครับเว็บไซต์ LCDTVTHAILAND ดอท คอม ของเราไว้อย่างแน่นๆนะครับรับรองเดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ชมกันครับผม